สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเปียกสาคูอัญชันใส่เผือกและมะพร้าวอ่อนนะคะทำง่ายๆ รสชาติอร่อยสาคูใสๆแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเริ่มจากการนึ่งเผือกให้สุกนะคะ ตอนนี้วิตั้งน้ำน้ำเดือดแล้ว ใช้ไฟกลางในการนึ่งเผือกเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ วิใช้เผือกหั่นเต๋าแบบนี้นะคะ 250 กรัม หั่นเต๋าใหญ่หน่อยนะ เวลากินจะได้อร่อยเต็มๆคำค่ะ นึ่งไฟกลาง 10 นาที ตอนนี้เผือกของเราสุกแล้วก็เอาไปพักไว้เลยค่ะ แล้วก็มาตั้งน้ำเปล่าในปริมาณ 1,400 กรัมให้เดือด ใช้ไฟกลางค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดก็ให้เรามาเทสาคูเม็ดเล็กสีขาวใส่ลงไปในกระชอน 200 กรัม แล้วก็เอาสาคูมาจุ่มน้ำค่ะ นี่นะคะ น้ำอยู่ในกะละมัง จุ่มลงไป จุ่มลงไปทีเดียวค่ะ การจุ่มครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อการล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเม็ดสาคูมันสะอาดอยู่แล้ว วิจุ่มเพื่อให้สาคูมีความชุ่มค่ะ เวลาเอาไปต้มหรือเอาไปกวนเนี่ยมันจะได้สุกง่าย เดี๋ยวแค่เพียงรอเวลาน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาไปต้มเอาไปกวนได้เลย อันนี้ถ้วยเปล่าค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะในการต้มสาคู เราก็เกลี่ยๆสาคูลงไปได้เลย คนไปเรื่อยๆนะคะ คนตลอดเลยอย่าหยุดมือ จนกว่าสาคูจะสุก ผ่านไปเพียง 3 นาทีเม็ดสาคูของเราสุกแล้วนะคะนี่ค่ะ ดูได้จากความพองนะ สาคูของเราจะมีความสุกพองนุ่มค่ะ เป็นสีขาวแต่เป็นสีขาวแบบพองๆนุ่มๆ ไม่เหลือสีขาวขุ่นแบบแข็งๆแล้วเนี่ยนะคะ สีขาวพองนุ่มแบบนี้ ก็ให้เราใส่น้ำอัญชันเข้มข้นลงไป 100 กรัม คนค่ะ เพื่อแต่งสีนะคะ คนจนสีกระจายตัวทั่วแล้วเนี่ย ใส่น้ำตาลทรายลงไป 270 กรัม คนให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายแล้วใส่เผือกที่เรานึ่งไว้ลงไป แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อน 250 กรัม คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วปิดแก๊สได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามะพร้าวจะไม่สุกนะคะ เพราะว่าสาคูเนี่ยมันร้อนมากค่ะ มะพร้าวสุกแน่นอน นี่นะคะ พอเข้ากันดีแล้ว ปิดแก๊สได้เลย ก็ให้เราเอาลงไปพักไว้นะคะ ตอนนี้เรายังเห็นว่าเขาเหลวๆ แต่พอเขาเย็นตัวลงสนิทเนี่ย มันจะอืดขึ้นมากว่านี้อีกค่ะ ยกลง แล้วก็มาทำในส่วนของน้ำกะทิเพื่อโรยหน้า ตั้งหม้อค่ะ ใส่หัวกะทิกล่องลงไป 500 กรัม อย่าเพิ่งจุดไฟนะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด 1 ช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้แป้งละลายดีก่อน จึงจะจุดแก๊สขึ้นมาได้ ละลายแล้วค่ะ จุดแก๊สเลย ใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของแป้ง เราต้องคนและรอให้กะทิเดือด พอกะทิเดือดขอบหม้อขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ปิดแก๊สได้ค่ะ เสร็จแล้วนะกะทิโรยหน้า วิใส่แป้งไปเนี่ยไม่ได้ให้ข้นมากนะคะ ก็จะมีความเหลวประมาณนี้ค่ะ ข้นขึ้นมาสักหน่อยนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งตัวเปียกสาคูแล้วก็กะทิโรยหน้า เดี๋ยวรอให้อุ่นๆสักหน่อยเดี๋ยวไปรับประทานกันค่ะ ตอนนี้เย็นตัวลงสนิทแล้วนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่วิบอกเวลาเขาเย็นตัวลงเนี่ยเขาก็จะข้นขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ สาคูมีความสุกใส ตักรับประทานได้เลยค่ะ อันนี้กะทินะคะ เราก็ตักราดได้ตามชอบเลย วิราดไม่เยอะค่ะ เล็กน้อยพอ ชิมเลยนะคะ น่ากินมาก อร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำกันดู วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ